เพราะการเดินทางคือการค้นพบสิ่งใหม่ ออกเดินทางไปกับพวกเราครับ Trail Finder เอาละฮะตอนนี้ผมกับบอมนะฮะก็มาอยู่ที่ริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจานนะฮะ ก็ตอนนี้เราตั้งแคมป์มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับมานอนพักแรมอยู่ริมเขื่อนเลยนะฮะ ด้านหลังนี่ตอนตื่นเช้ามานะครับนี่มีทั้งหมอกมี โอ้โหบรรยากาศที่งดงามมากๆนะครับมีทิวเขาอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ฟินมากๆนะฮะแต่ว่าบอมเขาไม่ตื่นนะครับผมก็ตื่นก่อนมาทำอาหารให้บอมรอน้องชายสุดที่รักของผมเนี่ยตื่นขึ้นมากินนะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์มาเยอะมากๆรวมทั้งนี้ด้วยมี ตู้เย็นไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นเตาแก๊สนะฮะรวมทั้งนี้ด้วยเต็นท์แล้วก็โต๊ะอาหารนะครับเรียกได้ว่าจัดชุดแคมปิ้งมาเป็นชุดใหญ่เลยทีเดียวนะทำให้การ set up แคมปิ้งของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ทอดไข่มาสวยงามเชียวเห็นไหม นี่ไข่ดาวแบบ
พี่ก๊อฟ คุยกับใครเนี่ย
เอาตื่นแล้วเหรอ
โอ้โหคุยดังเลยบ้าปะเนี่ย
มาพี่ซ้อมบท
คนจะหลับจะนอน
จะนอนอะไรมากมายบอมแทนที่จะตื่นมาชมทัศนียภาพตอนเช้า
เมื่อคืนยิ่งไม่ได้นอนอยู่โอ้
ก็ใช่ดิมัวแต่คุยกับน้องแก้วน้องทอฝันน้องออมงี้ ทำไม
ไม่เอาไม่เอา อย่าเอาเรื่องจริงมาพูด
ตื่นแล้วก็มากินไข่ก่อนเลยพี่เนี่ยเพิ่งทอดมาร้อนๆเมื่อกี้เลยไป
หิวเลยเนี่ย ร้อนไหม
ร้อนดิร้อนดิลองดิ
กินได้จริงปะเนี่ยกินได้จริงนะ
แหม
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีใครจะมาแกล้งอะไรบอมหรอกตอนเช้าๆแบบนี้ใครก็มาหาเรื่องแกล้งบอมได้ล่ะ
เดี๋ยวแล้วนะ
จริงๆจริงๆ ไข่แบบ
โอ้แม่งง่วง ยังง่วงนอนอยู่เลยอะ
ชอบไข่มาก ง่วงปะ
ง่วง ไม่ค่อยได้นอนอะ
นี่เลย นี่ กาแฟ นี่สูตรเด็ดนะ
ใช่เปล่า
พี่นี่ไปเด็ดมาจากต้นกาแฟนะคั่วแล้วพี่ก็ยำนะ หั่นซอยซอยซอยเนี่ย เอามาให้บอม แต่เห็นบอมบอก
เดี๋ยวอันนี้ไม่กาแฟหรือใบมะกรูดอะ
มีกาแฟ
ไม่กาแฟ
แต่เห็นบอมบอกว่าบอมนี่ง่วงมากใช่ไหม
ใช่
พี่มี accessory เพิ่มให้บอม
ทำให้มันเข้มขึ้นใช่ไหม
เพราะว่าพี่รู้แล้วบอมเมื่อคืนนอนดึกดีพี่เนี่ยไปเดินหาเนี่ยตามป่าตามเขาเนี่ยเขามีขายอยู่ตั้งร้านขายนี่เลยบอม
ใช่เหรอ
นี่มะนาวมีรสเปรี้ยวกินไปแล้วตามันจะสว่างมีวิตามินซีด้วยบีบเข้าไป มะขามเปียก นี่กำลังง่วงใช่ไหม
ใช่
นี่เลยนี่เลย
พริก
พริกเลยพริกกลายเป็นไม่ง่วงเลยเพราะฉะนั้นต้องใส่เยอะๆ
พริก เป็นไม่ง่วง
นี่ไงพริก
เฮ้ยมันคิดได้นะพี่ก๊อฟ
นี่เขาเรียกว่าอะไร
เกลือ
เกลือถูกต้องเกลือมีความเค็มมีไอโอดีนแก้โรคคอพอกใส่ไป
มันเกี่ยวอะไรกับการนอนวะพี่มันเกี่ยวอะไร
รักษาสุขภาพ รับรองว่าเด็ด
รักผมใช่ไหม
รักพี่ปะล่ะ
ถามผมดิ ถามผมก่อนดิ
<laughs> รักพี่ไหม
ไม่รัก
<laughs> รักเธอ
ผมเริ่มจะไม่รักพี่แล้วเนี่ย
รักเถอะรักเถอะนิดนึงนิดนึง นั่นแหละเป็นไง เอ้ยไม่รักพี่เปล่า รักพี่กินจริง กินจริงกินจริงรายการเขาไม่ได้เขาจะมาแบบมาหลอกลวงประชาชนไม่ได้ไม่พอเหรอไม่พอเอาเพิ่มเอาพริกไปเพิ่มพริกเพิ่มพริก เพิ่มมะนาวเฮ้ยไอ้บอมเป็นไร
เดี๋ยว
บ้วนทำไมอ่ะ ที่เราคุยกันไว้เราจะไม่บ้วนนะ
เดี๋ยวไอ้เปรี้ยวไอ้เค็มไม่อะไรหรอกมันขมขมอะไรวะ มันขมอะไรวะ
กาแฟลืมไปหรือเปล่านี่มันกาแฟ
กาแฟ
กาแฟที่
มอคค่าที่ไปเด็ดมาตรงนั้นใช่ไหม
มอคค่า ถูกต้องที่เด็ดมาเนี่ยหลังรั้วตรงเนี้ย
กินด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรกินไปกินให้หมด
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้วตื่นเลยตื่นเลย
จริงนะตื่นแล้วนะ
ตื่นเลย
ตื่นแน่ใจนะ
ตื่น
แน่ใจนะว่าตื่นชัวร์
ชัวร์ ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อีกหน่อย
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะ
ตื่นแล้วเลย
สว่างเลยนะดูภาพเป็นไง
สว่างโอ้โหชัดโอ้สวยมากเลยตอนนี้ทิวทัศน์สวยเลย
โอเค
ชัดแจ๋วเลยตอนนี้
แต่ว่าบอมแน่ใจนะ
ได้ไหนตื่นแล้วโอ้โหนี่เห็นต้นไม้อย่างต้นนี้เลย
ตื่นนะ โอเค
เห็นในต้นนู้นเลยเนี่ย
อ่ะถ้าตื่นแล้วก็ดีแล้วเดี๋ยวพี่จะได้เอาน้ำเย็นๆให้บอมกิน
โอ้เอามาล้างคอเลย
พี่มีน้ำเย็นๆเจี๊ยบเลยโชคดีพี่เอาตู้เย็นมาด้วย
เอ้า แล้วพี่เสียบตรงไหนนี่เรามากางเต็นท์นอน
นี่ไงเสียบกับรถนี่ไงเห็นไหมเนี่ยอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ๋อเอาแล้วมันไม่กินไฟเหรอพี่
นี่ตู้เย็นนี่ไง
มันไม่กินไฟเหรอ
ไม่กินใช้ไฟรถได้เลยแล้วก็รถก็ยัง
แล้วเราจะสตาร์ทติดไปเนี่ยแล้วกลับไง
กลับได้รถสตาร์ทติดปกติเลย
จริงเหรอ
จริงๆแล้วตู้เย็นนี่ลบ22 องศาเลยนี่เรื่องจริง
เฮ้ย
เนี่ยตู้เย็นของพี่เขาดี
ไม่ใช่ไม่คืออะไร
ตู้เย็นไงตู้เย็นเสียบกับไฟรถมันสามารถทำ
ไม่ไอ้22 องศาคืออะไร
เอ้า ก็ลดจากจุดเยือกแข็งมา22 องศาทำความเย็นนี่ทำน้ำแข็งได้เลย
อ๋อ เฮ้ยเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเย็นจริงๆเย็นจริงๆ
โชว์ไปเอาน้ำมาโชว์หน่อย
เดี๋ยวพี่ไปเอามาอ่ะ
เอามาเร็วๆเลยนะ
นี่
เฮ้ยพี่ก๊อฟแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อพี่
เดี๋ยวเราจะไปหาของกินแถวๆบางตะบูน
บางตะบูน
รู้จักเหรอ
ไม่
เอ้า
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
คือว่าตรงนั้นเนี่ยเขาทำแบบพวก ประมงการประมงกันเยอะมากเราก็จะไปดูการทำประมงของเขานะไม่แน่อาจจะร่วมแจมกับเขาก็ได้
ได้แต่ว่าผมอยากกินอาหารทะเลมากเลยช่วงเนี้ย
เดี๋ยวไปดูกัน แน่นอนตรงนั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปกินพวกกุ้งเผา
กุ้งเผา
ชอบกินไหมจุ้งเผาชอบกินไหม
มันมีกุ้งเผาด้วยเหรอตรงนั้นอะ
มี
อยากกินนะอยากกินแบบตัวใหญ่ๆเลยแบบไม่เอาตัวเล็กๆแบบที่เขาขายกรุงเทพไม่เอานะ
แน่นอน
ตัวใหญ่เลย
ไม่ทำให้บอมผิดหวังแน่นอนนะ
ได้เดี๋ยวผมขอจะอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจะอาบตรงนี้แหละ
เดี๋ยวพาไป จริงเปล่า
เดี๋ยวไม่เอาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวอาบตรงนี้
<laughs> เดี๋ยวจัดให้ บอมเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะพาบอมเนี่ย
ครับ
ไปธนาคาร
ธนาคารพี่จะไปจ่ายน้องบ้านเหรอ
บ้าจ่ายหมดแล้ว
เอาจ่ายหมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ไปไหนไปไหนเนี่ย
ธนาคารนั้นธนาคารกุ้ง
อ๋อธนาคารกุ้ง
ธนาคารกุ้ง
คุณกุ้งนี่เป็นเจ้าของธนาคาร
เป็นเจ้าของไม่ใช่ไง
เอาเหรอ
มีกุ้งที่กินได้นี่แหละ
อ๋อกุ้งกินได้
อยากกินกุ้งไหม
อยากกินอยากกิน
นั่นแหละเดี๋ยวพี่จะพาไปกินไปลองชิมดู
ได้ครับ
นะเดี๋ยวเราลง ไปเลยดีกว่า ไป เลยบอมล้างหน้าหน่อยไหม
ไม่ล้าง
เอาเหรอ Yeah. เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับลุงยุทธแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
ลุงยุทธก็เป็นเจ้าของครัวลุงยุทธนั่นเองใช่ไหมครับแล้วก็เป็นผู้ดูแลธนาคารกุ้งด้วย
ใช่ ใช่ครับโครงการ
ครับ
นะครับ
ธนาคารไข่กุ้ง
ลุงฮะตรงนี้กดตังค์ได้ไหมฮะธนาคารกุ้งนี้กดตังค์ได้ไหม
ธนาคารกุ้งนี่เป็นธนาคารฟักไข่กุ้ง
อ๋อเป็นธนาคารปักไข่ไม่ได้ธนาคารกดตังค์ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ฮะ
เพราะผมพอดีตังค์มันขาดไงผมนึกว่าเป็นธนาคารที่กดตังค์ได้
ที่นี่เป็นธนาคารฟักไข่กุ้ง
บอม
อ๋อธนาคาร
เพราะลูกกุ้งปล่อยลงสู่แม่น้ำกลับคืนสู่
เข้าใจไหมเคย
โดนเลย
ธรรมชาติ
เข้าใจอะไรบ้างไหมเนี่ย
โดนไม่ค่อยเขาเห็นธนาคารผมอยากกดตังค์
บอม ทำการบ้านบ้างจะไปที่ไหนถ่ายรายการอะไรกันยังไง
ผมไม่เคยจำไงผมเป็นคนไม่เคยจำอะไรอยู่แล้ว
นะฮะก็ อยากจะให้ลุงยุทธเนี่ยช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของธนาคารกุ้งหน่อยครับธนาคารไข่
ก็ ธนาคารไข่กุ้งนี่เราก็คือว่า กุ้งที่มีไข่ติดท้องมาจะเป็นไข่ดำแก่ๆเราก็จะเอามาฟักในบ่อ
อืม
ให้สลัดก่อนแล้วเราถึงจะปล่อยลงแม่น้ำแล้วก็เอาตัวมากิน เราทำมาอย่างนี้ประมาณ6 ปีแล้ว
6 ปีแล้ว
อืม
ครับ
นะฮะ
มันก็ได้ผลประมาณ 60-70% แล้ว
โอ้นะครับ
ครับ
มันก็ยังไม่เต็มร้อย
อ้าวแล้วถ้าอย่างเงี้ยที่แบบตามร้านแบบตามร้านค้าร้านหมูกระทะที่มันจะมีไข่ที่ยังติดกับกุ้งอยู่ฮะ
อืม
คือทำไมเขาแบบไม่คิดที่จะเอาไข่ออกไปก่อน
ก็เขาไม่ได้ทำโครงการแบบเรา
อ๋อครับ
อ๋อต้องมี
ถ้าทำโครงการแบบเรานี่กุ้งในแม่น้ำจะเป็นแม่น้ำไหนก็แล้วแต่กุ้งจะไม่
ครับ
อืม
สูญพันธุ์
อืม
เพราะว่าตัวที่มีไข่
อ๋อ
ครับ
พร้อมที่จะสลัดไข่ก็เอาไปกินสุดแล้ว
ครับแล้วอย่างนี้คุณลุง
แต่นี้เราจะเอามาฟักก่อน
ก็ทำให้ กุ้งก็จะไม่จากเราไปไหน
ครับ
ใช่
จะมีตลอดเวลาเพราะว่า
จะมีกินตลอดทั้งปี
นะฮะ
อืม
จะมีมากมีน้อยก็จะมีทั้งปีเลยแต่ตอนนี้มันจะมาก
ครับ
ตอนนี้ช่วงนี้จะมากนะฮะ
ครับถึงมากแค่ไหนก็ไม่พอ
ไม่พอ
ครับ
ลูกค้าที่ทาน
นะเพราะว่าสั่งกันทีนี่เลยแบบนี้เราสามารถดูได้ไหมครับว่ากุ้งตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
ครับ กล้ามยาวอย่างนี้ตัวผู้ครับ กล้ามยาวแบบนี้
ดูที่กล้ามนะครับ
กล้ามตัวยาว
กล้ามยาวอย่างนี้จะเป็นกุ้งตัวผู้ถ้าตัวเมียจะเป็นกล้ามสั้นกล้ามเล็กนี้
ครับ
ยังเล็ก
มีไหมในจานนี้มีกล้าม
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
ไม่มีเลยเพราะเราคัดแต่ตัวผู้มา
ครับครับแต่กุ้งตัวผู้มา
ครับ แต่ผมตกใจเอ้ยผมตกใจว่าไอเนี่ยมันคืออะไรฮะที่มันเป็นดำๆเนี่ยฮะ
เออเหนียวเหนียวเนี่ย
ถ้าเป็นกุ้ง เลี้ยงจะไม่มีเป็นนิ่มๆตรงข้างๆกล้ามถ้าเป็นกุ้งธรรมชาติจะมีตัวนี้นิ่มๆอย่างนี้
ครับ แสดง
อ๋อ
นี่ตั้งแต่แรกเกิด
ว่า แสดงว่าเหล่านี้นี่จะเป็นกุ้งธรรมชาติ
ธรรมชาติทั้งหมดครับ
ครับ
ว้าว
กุ้งธรรมชาติจากแม่น้ำเพชรบุรี
คือว่าคุณลุงเขามั่นใจมากเลยว่าคือกุ้งที่ลุงเขาเอามาเนี่ยครับเป็นกุ้งธรรมชาติ
ครับ อืม
กุ้งธรรมชาติจริงๆครับ
จริงๆ ครับ
ครับแบบนี้คุณลุงยศนี่ย่างเองกับมือหรือเปล่าฮะหรือว่ามีลูกน้อง
ย่างเองครับต้องย่างเองครับ
ต้องย่างเองเท่านั้นเพราะว่า
ใช่ครับ
คือคนอื่นย่างไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
คนอื่นย่างไม่ถูก
ไม่ถูกเลยนะ
ไม่ถูกฝีปากคนชิม
อ่าจะบอกว่าลุงยุทธเป็นคนที่ย่างและ
อ๋อ
ครับ
อร่อยมาก
ต้องย่างเองครับ
ลุงยุทธสามารถเผยเคล็ดลับเล็กๆได้ไหมว่าย่างยังไงถึงจะพอดี
ก็เราก็ต้องดูว่ามันหายน้ำหยดหรือยังที่ตัวกุ้งถ้าน้ำยังหยดอยู่แสดงว่ากุ้งยังไม่สุก
อ๋อครับ อ่ะผมลองเช็คด่วน
ครับ
ครับ
มันหยดจริงเปล่า
ครับน้ำจะแห้งฮะ มันจะ
อ่าแห้งนะฮะ
อ่าใช่จริงๆครับน้ำแห้งแต่น้ำลายผมอะมันออกมาแล้วไงตอนเนี้ย
ไม่แห้ง ครับ
เริ่มอยากกินแล้ว
<laughs> มันไม่แห้งแล้ว
นะฮะเปิดมากี่ปีแล้วครับธนาคาร
ครับ เปิดมา 3 ปีฝ่าแล้ว
3 ปีกว่า
แต่ทำธนาคารกุ้งมาประมาณ5-6
อืม
ปีแล้ว
อ้าว
อ๋อทำธนาคารกุ้งมา
ก่อนที่ร้านค้าจะ
แล้วคือว่าคุณ
ก่อน
ขาย
ลุงตอนนี้6 ปีกว่าเนี่ยคุณลุงทำแต่ธนาคารใช่ไหมฮะคือไม่ได้ขายนะครับ
ทำแต่ธนาคารแล้วก็เอากุ้งนี่ส่งเข้ากรุงเทพไ
อ
อ๋อส่ง
ม่ได้ขาย
ืม
ขายอย่างเดียว
ที่ร้านใช่
แล้วนี่ก็เพิ่งคิดได้ที่จะมาทำหรือว่า
เราคิดได้มาเปิดที่ร้านให้คนที่ได้ทานนี่จะได้กินของถูก
อ๋อ
เพราะว่าตัวตอนนี้ที่อื่นเขาขายกัน1,000
อ่า
ฝ่าผมขายแค่800 กิโลละ
ครับ กิโลละ
กิโลละ 800
ครับ
800
บาทที่อื่นขายกัน 1,000กว่าบาท
เพราะที่อื่นขายกัน 1,000 กว่าบาท
อืม
อ๋อที่นี่ถ้ามากินที่นี่ก็จะได้ทั้งราคาที่ย่อมเยาลงมา
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ของที่สดอย่าง
แต่ของที่
ใช่ครับ
แน่นอน
สดราคาถูกครับ
ครับ
นะฮะ
เป็นกุ้งแม่น้ำแท้ๆจากแม่น้ำเพชร
อืม
อืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่าบอมดีไหม
ได้ ดีดีดีพี่
นะครับ
อ่ะพี่ก๊อฟเปิดเลย
พี่ขอตัวนี้ตัวบนเลย
อ่ะ
นะฮะ
ได้
พลิกได้เด้งๆแบบนี้นะฮะ สดจริงๆเลยนี่
อือหือ โอ้ นี่คือเนื้อกุ้งนะครับนี่คือเนื้อกุ้งจริงๆใหญ่มาก
ช่วงนี้จะมีมันน้อยสักหน่อยถ้าหน้าหนาวมันจะเยอะ
อืม ครับ
อืม
เดี๋ยวผมลองจิ้มดูก่อน
อืมอืม
พี่ว่าผมลองแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยนี่
อืม
ยาวเลยฮะ อืม
เป็นไง ฟินปะ
อร่อยมากสดแล้วก็เด้งมากครับ
มากอ่ะ
นะฮะ ก็ต้องขอบอกว่า อร่อยมากๆครับกุ้งแบบนี้นะฮะ
ครับ
อยากจะให้มีคู่กับแม่น้ำแบบนี้ไปตลอดในประเทศไทยนะฮะ
ครับ
ก็ต้องมาช่วยกันรักษา
ครับ
นะครับ
ต้องมาช่วยกันทำธนาคารกุ้งนี่ให้มากทุกๆจุดนะ
อืม
ทุกๆจุดที่มีการจับ
ใช่
นะครับ
ครับ
ถ้าจะ
ลุงมีอะไรอยากจะแบบแนะนำชาวประมงหรือว่าทำที่ชาวที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้ากุ้งอย่างนี้ไหมฮะ
ก็ถ้าเรารับซื้อกุ้งแม่น้ำเป็นนะควรที่จะทำธนาคารไข่กุ้งฟักแล้วปล่อยลงสู่แม่น้ำ
อืม
ครับ
ครับ
กลับคืนสู่ธรรมชาติ ให้ไปเจริญเติบโตและก็จะได้มีกุ้งไว้บริโภคในวันข้างหน้าตลอดไปครับ
ครับนะไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าหารายได้กอบโกยจากธรรมชาติอย่างเดียวนะฮะ
อ่า ใช่ครับ
เราก็ต้องคืน
ครับถ้าเราไม่คืนมันก็หมดครับ
กลับ ใช่ไม่คืนมันก็
ครับ
ธรรมชาติหมด
หมดอาจจะไม่มีให้ลูกหลานได้รับประทานกัน
ใช่ครับ
หรือ
ผมขอโทษนะครับลุงผมขอดูใจลุงเลยมันโคตรเท่เลยลุงโคตรเท่เลยอ่ะ
ครับถ้าเราไม่ทำหมดครับ
จริง นี่แหละลุง
นี่ไงฮะถ้าไม่ทำก็จะหมด
นี่แหละครับนี่แหละครับวิถีคนของคนที่อยู่ข้างแม่น้ำที่เขาเข้าใจถึงว่า ทรัพยากรธรรมชาติจริงๆอันนี้คือ
อืม
ครับ
ถูกต้อง
คนที่อยู่อย่างนี้
ปีหนึ่งผมซื้อประมาณ5-6
ครับ
ตัน
นะ
ซื้ออะไรครับห้าคน
ซื้อกุ้งเข้าที่ขายที่บ้านนะ
ครับ
ครับประมาณ 5-6
ห้า
5-6 ตัน
ตัน
ห้าหกตัน
ครับ
นะครับประมาณก็5-6 คันรถใหญ่ๆเลยอ่ะ
5-6 พันโล
5-6 พันโลนะฮะ
ครับ
ก็อยากจะบอกว่า ถ้าไม่ทำอย่างนี้วันหนึ่งเราจะอาจจะต้อง import กุ้งแม่น้ำจากต่างประเทศก็ได้
ใช่ครับ
ครับ
นะครับยังไงก็ช่วยกันอนุรักษ์ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติแบบนี้ไว้ด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับ
ก๊อฟเดี๋ยวเราไปไหนต่อพี่
เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันดีกว่าว่าที่ลำน้ำแห่งนี้เนี่ย
ครับ
มีกุ้งเยอะจริงๆหรือเปล่า
อย่างที่ลุงยุทธบอกไว้ใช่ไหมฮะว่าจะมีจริงไหม
ถูกต้องครับเราจะไป
ผมจะไปดู
ดูชาวประมงที่เขาตกกุ้งกันเลยครับลุง
ครับ
นะว่าเขาจะตกกันได้เยอะหรือน้อย
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงยงยุทธขวัญใจด้วยครับผม
ครับ
หลังจากที่เราเนี่ยไปอิ่มอร่อยกับกุ้งมาแล้ว
ใช่พี่ตัวใหญ่มากที่นี่
นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่มาของกุ้งดีกว่า
ครับ
ว่ามันมายังไงเนี่ยหลังจากที่ธนาคารกุ้งเขาได้เขาเรียกว่าอะไร
ครับ
เก็บรักษา
ไข่อะไรครับ
ไข่
อ่าฮะ
ทำให้ที่นี่จะมีกุ้งเต็มตลอดปี
ครับ
นะฮะก็จะมาดูกันว่าที่แม่น้ำแห่งนี้เนี่ยจะมีกุ้งเยอะขนาดไหนสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปตกกุ้งให้เห็นกันตัวเป็นๆเลย
ใช่ครับ
มาแล้วนะครับ เราจะมาดูการตกกุ้งกันสดๆร้อนๆกันตรงนี้
มา ใช่ครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ วิทูล วิสูตรนะครับคุณพี่วิสูตรจะสาธิตการตกกุ้งให้เราได้ชมกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขอแจมสักนิดนึงลองฝีมือ ว่าเราจะสามารถตกได้ไหม เหยื่อนี่มันเป็นลักษณะไหนครับผม ลูกกุ้งอีกทีนึงคือกุ้งปกติมันกินลูกกุ้งเหรอฮะ
อ๋อ
อ๋อ กุ้งฝอยนะครับกุ้งผ้ากุ้งฝอยกุ้งเต้นนั่นเองตัวเล็กๆนะฮะใครเคยกินนะครับนั่นแหละฮะ
ไอ้ที่กุ้งเต้นนะครับ กุ้งเต้น
ตอนนี้นะครับ พี่วิสูตรนี่เหมือนรู้สึกแปลกๆกับเบ็ดหนึ่งคันครับผม
โหมันช่างน่าตื่นเต้น
รู้สึกว่ามันน่าจะมา
มันช่างน่าตื่นเต้นยิ่งนัก
ใช่ไหมครับพี่วิสูตรครับ
ใช่ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วนะฮะเอาละเราจะได้กินกุ้งแล้วครับผม
เราจะมาดูว่าเป็นมะพร้าวหรือรองเท้านะฮะ
แหม พี่เขาตกมานาน ดูสิโอ้โห นี่มาแล้วครับผมปรบมือครับผมปรบมือครับโอ
อยากจะว่ายน้ำลงไปดำดูกุ้งซะจริงๆเลย
้ นะเอาเลยบอม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ห้าม ไม่เอานะอ่ะ โอ้เหมือนพี่เขาจะได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ
เอ้ย
มาแล้วฮะมาแล้ว
เอ้ย มันทำไมมันตึงอย่างนั้นน่ะ
มันดิ้น
เออ
โอ้โห
นี่ไง
ดู
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่ว่าเอากุ้งปลอมๆมาหลอกกันนะฮะนี่
เฮ้ยโอ้ยดูมันหนีบ
โอ้โหดูสู้หนีบ นะใจเย็นลูกใจเย็นนะ
โอ้โห
ฮะโอ้ได้2ตัวแล้วนะครับวันนี้คุ้มค่าจริงๆที่เรามานั่งดู
ใช่ครับ
พี่พิสูจน์ตกในวันนี้นะฮะ
ครับพี่ก๊อฟวันนี้เราไปไหนต่อพี่
นะ
เราจะไปไหนต่อจากที่นี่
อ๋อเดี๋ยวพี่มีหนึ่งเมนูจะไปดู
ได้กินอีกแล้วเหรอ
วัตถุดิบ แล้วก็การผลิตของเขาใช่ได้กินอีกแล้ว
ได้กินอีกแล้วใช่ไหม ดีแล้ว
เป็นนี่เลยวิธีการทำหอยจ้อครับ
หอยจ้อ
ชอบกินไหม
ชอบกิน
เคยกินไหม
คือไม่ทำแต่กินได้ไหมกินอย่างเดียว
ไปได้ดิต้องลองไปดูก่
คืออยากกินอย่างเดียวอะไม่อยากทำ
อน ถ้าทำก็ต้องแจมได้เลย
งั้นพี่ก๊อฟทำแล้วผมกิน
ได้เดี๋ยวพี่ทำให้กิน
ได้
รับรองว่าเป็นเมนูพิเศษอยู่แล้วเอาละครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่บางตะบูนโฮมสเตย์นะครับซึ่งเราได้ยินมาว่าที่นี่นะฮะมีหอยจ้อปูที่อร่อยและขึ้นชื่อมากที่สุดในตำบลบางตะบูนด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่แดงนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีครับ
นะแต่ว่าเราไม่ได้มาชิมเฉยๆนะวันนี้อยากจะให้คุณแม่แดงเนี่ยช่วย
อ่า
สอนวิธีการทำแบบคร่าวๆให้ผมหน่อยแล้วกันผมอยากรู้จริงๆว่าหอยจ้อทำยังไง
ได้ได้ได้ ได้
เนาะ
ลองดูเนาะ
ครับ
ลองดูได้ลองดู
เป็นยังไงกันบ้าง
ก็เอาไข่ใส่ก่อน
เอาตอกเลยนะฮะ
ตอกไข่นะตอกเลยใส่ อ่า
นี่
แล้วก็ใส่เครื่องปรุง
ใส่เครื่องปรุงนะฮะ
อ่าชูรสพริกไทย
พริกไทยกับผงชูรสนิดหน่อยนะครับ
อ่าได้ได้
ช่วยไหมฮะอันไหนต่อช่วยไหมครับ
ได้ เอาแห้วแห้วมาสมหวังสมหวังสมหวัง
แห้วนะครับหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรนะบอม
สมหวังฮะสมหวัง
สมหวังสมหวัง
สมหวังครับใส่เลยนะฮะหมดเลยนะครับ
ใส่เลยครับใส่เลยครับหมดเลย
เครื่องปรุงที่เติมมาทั้งหมดนี้สามารถทำได้เยอะไหมฮะ
ซีอิ๊ว ได้ เยอะเยอะเนี่ย
เยอะนะครับอันนี้นะฮะใส่หมดเลยนะครับ
ครับ
ใส่หมดเลย
อันนี้คือ
ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนะครับ
อ่า
นิดหน่อย
ถ้าไม่มันดำอยู่เลยพี่ไม่เห็นขาวเลย
ใช่นี่
นี่เขาเรียกว่าซีอิ๊วขาวบอม
เนี่ยใส่หมูก่อน
ใส่หมู
อ๋อมีหมูใส่หมูก่อนนะฮะ
ใส่หมูก่อน
เราต้องใส่อะไรต่อไหมฮะ
ใส่แป้งลงไป
แป้งอันนี้ด้วยนี่แป้งอะไร
แป้ง
อ่า
ครับ
ที่แป้งสาลีอ่ะ
แป้งสาลีนะฮะใส่เลยนะฮะ
ใส่เลยหมดเลย
ทาหน้าไม่ได้ใช่ไหมฮะแป้งเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ใช่บอม
อ่
นึกว่าแป้งทาหน้า
แล้วก็เคล้าให้ทั่ว
อยากทำอ่ะ
อ่า
ทำยากไหม
ไม่ยากครับไม่ยากครับง่ายๆเลย
แม่ ถ้าผมอยากจะช่วยเนี่ยบอมอยากช่วยไหม
ได้ไหมครับใช่ผมอยากลอง้ทำดูอ่ะ
ได อ้าวได้ได้
ได้ไหมฮะ
ได้
ได้
ต้องทำยังไง
ไหมได้ไหม
ได้ได้นี่ไงใส่ถุงมือสอง
ผมขอถุงมือนะครับ
อ๋อต้องใส่ถุงมือก่อนบอม
ถุงมือ ใส่ถุงมือ
ความสะอาด
วันนี้ใครป่วยฮะเดี๋ยวมาตรวจกับหมอบอมหน่อยแล้วกันครับ
อ้าว
นี่ อยากใส่มานานแล้วดิ
ใช่
อยาก
ทีนี้อ่ะ
อยากใส่
ใส่มานาน
จะอยู่ขอเป็นแผนกแบบ
อ้าว
มา
ลึกๆเดี๋ยว
อ้าวใส่ปูทีนี้ใส่ปู
เอาบอมใส่ปูหน่อยบอมใส่
ผมเป็นคนใส่
อ้าวใส่ปู
ปู
ใส่ปู
อ่า
ใส่หมดเลยป่ะฮะ
เฮ้ยมันแบบ
หมดเลยค่ะ
ความรู้สึกมันสุดยอดเลยอะ
เออเขา
แค่ขาวๆเฉยๆอ่ะบอมลองบอมลองบอมลอง
อ่าแล้วก็ใส่ ต้นหอมลงไป
ใส่ต้นหอมใส่ต้นหอมลงไปนะฮะ
อ่า โอเค
อย่างนี้นะครับอย่างนี้
อ่า อย่างนั้นโอเคแล้ว
โอเคแล้ว
โอเคแล้ว
อ่
ใช่ไหมฮะโอ
นะครับ
าโอเค
เคครับ
ทีนี้ก็
ต่อไปทำไงต่อครับคุณแม่ครับ
มาห่อ
มาห่อครับมาดู
อ่า
มาห่อในหนังสือพิมพ์นั่นคืออะไรครับ
ครับ
อ๋อนี่ฟองเต้าหู้ค่ะ
เป็นฟองเต้าหู้นะ
ครับ
เราจะห่อแล้วใส่ตู้
ฮะ
อันนี้คือฟองเต้าหู้นะฮะอันนี้คือฟองเต้าหู้ที่ใช้ห่อนะครับ
เย็นไว้ อ่า เนี่ยเนี่ยอ่า
เลยได้แล้วได้แล้วนี่
อ่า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 
ทีนี้ผมทำไงฮะ
นี่
ต้องตามขวางนี้นะฮะ
พับนี่ นี่เออ
อ๋อ
โอเคอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้
อ่าพับเข้าไปเลย
นะฮะแล้วก็ม้วนนะฮะ
มา
ใช่
ผมมือมันอ๋อต้อง
ตามผมทำบ้าง
น่ะอย่างนั้นล่ะ
อย่างนั้นแหละนะฮะ
อืม
หยิบเยอะไหมครับ
ฟึบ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 
นะไม่อย่างเยอะ นั่นแหละเออ
เหมือนโรตีเลยอ่ะพี่ก๊อฟ
แล้วฝีมือผมอ่ะนี่ฝีมือผมนะฮะ
เออ เดี๋ยววางนี่
ไอ้แท่นนี้แนะนำก่อนครับคุณแม่แดงครับมันคืออะไร
ไอ้นี่คือรองใส่ เราเมื่อก่อนเนี่ยเราผูกทีนี้ว่า
เมื่อก่อนใช้ผูก
มันแบบไม่ทันอะ
อ๋อ
คือคนกินเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ทำไม่ทัน
กินเยอะมันก็ใส่ไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เนี่ย ใช่เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยห่ออย่างเงี้ยนั่นนะ
ง่ายจะ
แล้วก็ต้องทำอะไร
อ่า
ตาย
ต่อครับ
ไอเนี่ย เราต้องไปนึ่งทีนี้เราพอนึ่งเสร็จแล้วมาแบบนี้
นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นึ่งเสร็จแล้วครับมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะเหมือนตัวอย่างตอนแรกของเรา
อืม อ่า อ่า
อ๋อครับอันนี้คือที่เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย
คือต้องบอกว่า รายการเรานี่พิเศษมากๆ
อ่า
โอ้สุดยอดมาก
นะครับเพราะว่า ปกติแล้วจะทานกันอยู่ตรงส่วนของห้องอาหารแต่ของเราเนี่ยบุกเข้ามาทานกันในครัวเลย
ซ่อม
ใช่
นะครับ
<laughs> ดูลองทานดู
ครับ
ดีเลยครับผมขอ
อ่า
เริ่มก่อนเลยฮะ
ขอลองบ้างฮะ
อ่า
โอ้ยได้ยินเสียงกรอบด้วยพี่ก๊อฟ
แน่นอน
อืม
หอมมากครับผม
อืม
น้ำจิ้มบ๊วยสูตรเด็ด คุณแม่แดงทำเอง
ใช่ เราต้มเอง
นะฮะ ต้มเองเลย
เด็ดเด็ด
เป็นปีก็ไม่เสียของเราอ่ะ
นี่
เด็ดจริง
อืม
เด็ดไหม
เด็ดมาก
อ่ะลองทาน
ไม่ได้อ่ะ
อร่อยจริงๆครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่แดงมากๆนะ
อ่า จ้า
ครับผม
ครับที่
จ้าจ้า
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากครับ
ขอบคร
ับ
ที่สอนให้เราทำหอยจ้อแล้วก็มาใ
ับ ได้ได้ได้
ครับ
ห้เราชิมหนึ่งที่แบบนี้นะครับขอบคุณอีกทีครับขอบคุณครับ
จ้า
โอ้มือไม้อ่อนนะช่วง
ครับ
<laughs> อืม
เนี้ย
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าฮะเพราะการเดินทางคือการค้นพบสิ่งใหม่
ร่วมเดินทางไปกับเราครับ
Trail Finder แล้วเจอกันตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะได้กุ้งแล้วนะเพราะว่าพี่วิสุทธ์เขากำลังเอากุ้งมัดกับเบ็ดแล้วก็ปล่อยลงไปเราก็จะทำเป็นดึงขึ้นมาได้แล้ว
TrailFinder นี่คือวิธีการมัดกุ้งนะครับ แล้วเราจะทำเป็นว่าเราตกได้แล้วเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดิ้นด้วยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว มันคือตัวที่เราผูกใช่ไหมเมื่อกี้